หกสิบยังไม่ตายถ้าถ้าตอนนี้นะลูกผีลูกคน เปลี่ยนกล้องยาครับโชคดีมากที่ไม่หลุดครับเนี่ย เนี่ย เกือบหลุดแล้วครับนิดเดียวเองเห็นไหม มันชนตัวนี้ครับชนกินยางด้วยครับ เห็นนะ นี่ชนตัวนี้ครับชนในเวลาเลี้ยวอย่าเลี้ยวให้สุด เวลาเราเลี้ยวสุดอ่ะ เนี่ยมันชนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยน็อตมันมีน็อตกันเลยอยู่ครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันชนน็อตกันเลยครับวิธีแก้คือเวลาเลี้ยวจะสุดแล้วคืนล้อหน่อยแค่นั้นก็หายแล้วครับ เนี่ย ถ้าเป็น Tiger ธรรมดามันจะกินตัวนี้แล้ว Tiger ธรรมดากินในลูกหมากตรงนี้หมดแล้ว อันนี้เป็น four wheel มันเลยไม่มีไอ้ลูกหมากสั้นมันเลยทำให้กล้องยาหลุดครับ ปีกนกพวกนี้เหมือนรถตู้เลยเหมือนกัน กล้องยาพวงมาลัยครับตา Tiger วัดสุรินทร์ดีแล้วไม่หลุด โชคดีมาก เดี๋ยวดูคาร์ดก่อน คาร์ดตัวนี้นะ ถ้าใช้ของเทียมมันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้นะคาร์ดตัวนี้นะ มันจะมีปัญหาเลยถ้าซื้อของแท้หรือ หรือไม่ใช้เลยก็ได้ถ้าของเทียมมันจะชนชนตัวนี้นะ เวลาเราใส่มันมีชนในนี้ครับ มันจะชนในปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้เห็นไหมมีปุ่มอยู่ วิธีแก้คือคว้านปุ่มนี้ออกหน่อยไม่งั้นมันใส่ไม่เข้ามันจะชน เวลาเราใส่ไปรถอ่ะ นี่ปุ่มปุ่มตรงนี้มันจะชนกับเหล็กนี่ครับเนี่ยเหล็กนี่นะชนตรงนี้ตรงนิ้วผมนะครับล็อกสิบสองแน่นแล้วอันนี้วางหวานเนี่ยแก้ยาก วิธีแก้คือถอดแป๊บข้างล่างออกมาเลยแล้วก็ขัดอันนี้ให้จบก่อนไม่งั้นหวาน อย่าลืมใส่น็อตเบอร์สิบนี่คืนด้วยนะ แม่ปั๊มคลัตช์ Toyota tiger four wheel ครับ ถ้าเงินถึงก็ใส่แท้ถ้าเทียมมันจะมีปัญหาเรื่องน็อตเนี่ยน็อตไอ้น็อตยึดเนี่ย อันนี้ห้ามถอดออกนะเทอร์โบร้อนครับถ้าถอดออกเนี่ย ไม่กี่วันเนี่ยเพราะเทอร์โบมันร้อนมันจะกินลูกยางคลัตช์หมด มีแค่นี้แหละ Toyota tiger ครับง่ายๆ ไอ้พวกนี้ไม่เสียหรอก วันหลังก็เปลี่ยนสายพานแต่ไม่รู้ดีว่ามองไม่เห็นครับสายพาน โอ้ผมเล่นใหม่ๆ ตอนยี่สิบปีที่แล้วขับรอบเมืองสุรินทร์ เปลี่ยนกรองโซล่าแล้วห้าที่ดับไฟไม่ได้โอ้ย นี่ ไอ อี หนึ่ง ที แอล เลยโอ้ยถามแทบตาย มึงจะหวงความรู้ไปทำไมพวกช่างก็ได้ เนี่ยมีตรงนี้แหละจี้ไฟสองเส้นสมัยนั้นไม่มีใครรู้หวงความลับอย่างไร เปลี่ยนกรองโซล่าแล้วไฟไม่ดับ เนี่ยเลาะครูเทคนิคเรื่องนี้แหละ